ฐินทานทั้งบริวารทั้งหลายซึ่งจะได้นำมาถวายแด่ภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งในเขตบริหารนี้ถ้าเห็นสมควรแก่องค์หนึ่งองค์ใดจงโมทนาพร้อมกันทุกคนเตือนเกินมาผมเรียนในสมองไว้อะไรอ่อนจางสมองละเพราะการว่าก็ประลำกากว่าคนต่อไปนี้กาสีคนทุกจนตามหลักเคยได้ยินหรือยังเรื่องกากฐินนี้อานิสงส์ทั้งอามาติกาทั้งแปดตลอดคำสวดพอมาเผยแก่ต่อกันอานิสงส์อานั้นยังแต่ตะแนมหมินมาตีกะละมันมียังแต่ผู้ใส่ซอนให้คนลำละพอเป็นก่อนแก่แปรมันโอว่าคนแก่ว่าได้พระเงินจางยาเอาเลียนลำจนเถ่าไม่มีจนล้น โอ้ยบาปไปน้ำขวานลำเสียดอกแม่ บาดนี้คำที่ว่ากฐินบูดกฐินเลี้ยนเป็นจังไหนแม่กฐินเลี้ยนก็คือเหตุไว้ไว้ปักไว้ไว้จะมาบริขารทั้งแปดให้มันครบอันนี้เขาเรียกกฐินเลี้ยนอัฐบริขารทั้งแปดนี่ยังบัญญัติไทยทิพย์คำที่พระสงฆ์เพิ่นจำกันมีภาษีเหล็กสามน้ำหนึ่งภาษีคือหยังคือผ้าสบงผ้าจีวรผ้าสังฆาสายประโคตเอวอันนี้เขาเรียกว่าภาษีคำที่ว่าเหล็กสามก็คือหนึ่งเข็มสองบาทสามมีดโกนเขาว่าเหล็กสามคำที่ว่าน้ำหนึ่งก็คือกระบอกกองน้ำของพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอันนี้เขาเรียกว่าน้ำหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วร่วมกันแล้วจังสิสร้างกองมหากฐินกองกฐินขึ้นมาได้บาดนี้คำที่ว่ากฐินบูดเป็นจะไดบาดนี้หาไทยทิพย์คำที่ว่ากฐินบูดว่าแม่นฝนตกคำนี้แม่คือเจ้าท่านไปนั่นขันห่วงใยน้ำก้นผลพลาเลยสร้างเลยเป็นกฐินเนาขอให้พวกหมู่เจ้าฟังแล้วให้จื้อเอา อันนี้คำที่ว่ากฐินบวชกฐินเนาบาดนี้คำที่ว่าจุลกฐินคือหยังหมอแค้นคำที่ว่าจุลกฐินคือกฐินน้อยเป็นกฐินคนจนขึ้นท่านพระองค์เจ้าจะได้มีคำโมทำมาแต่ก่อนแต่ว่าใจอยากสร้างทุนนั้นบ่ไหลจะได้มีคำโมจุลกฐินฟังแน่ มหากฐินใหญ่มากเกินทนบ่แม่นกฐินคนจนขึ้นท่านพระองค์เจ้าจะได้มีคำเบาทำมาแต่ก่อนบ่แม่นจนเงินใส่ทำไปได้ทุกสิ่งไปลูกสาวพระมหาเศรษฐีเป็นผู้สั่งเข้าข้างก่อนมา บาดนี้พลากับพลาบุญสิได้อยู่จักกับได้อยู่หกสิบกับนับดูเรือรุนไผบ่โมทนาหน่อยหกกับบ่เสียคนที่ไปเป่าลองวานเอินหมู่คน เอาเงินสะกอนไว้แค่น่ะเป็นเงินฟ้าวลูกเปียงเดี๋ยวเนี่ย แต่ใบหำก้อนพอนะ อยากได้บ่เงินลอย ถ้าอยากได้เงินลอยเปิ้นใบเอา
ไปคือเปียงค่ะแต่ร้อยหนึ่งใบหำมานี่
โอ้ยใบต่ออีไอมันยังบ่มีอยู่
เอาจากพันในสิให้บายอยู่
เออยังหวา โอ้ยบ่แล้วไงดอกเข้าไม่อยากตะบายหำอยู่เนี่ย จ๋า ครับผม ครับมันบ่มีดอกจะเดี๋ยวเบิ่งอยากเขาไปเอามานำมันสิยากน้ำเหี่ยวซะนี่เด้อเนี่ย
แต่ยังว่าอภินันท์น้อยก็น้อยนั่นละ
เออหน่อยอยู่แต่มันหางยาวหมอแค้นครับขอบคุณครับผม <laughs> โอ้ยขันอยากไปไปหลังห้านเด้อเสียออกให้ไปเลยล่ะขันอยากไปกระไดขอบคุณหลายๆครับคนจะได้ไม่ใจดีแท้ เอามาแค่นว่าต่อไปหอดใส่ละบุกก่อนล้ำกระได โอ้ยกูฟังกับบ่จื้อซอยกันแน่เนาะแล้วสิบ่ได้เตยง่ายแต่จังสี่ล่ะบ่ได้เตยง่ายเนี่ยเดี๋ยวตะว่าเฉียวเตยเฉียวเตยซะเด้อเดี๋ยวเนี่ย บาดนี้พี่น้องสร้างกองมหากฐินขึ้นมาสิได้จักกับได้อยู่หกสิบกับกับหนึ่งมีเท่าไหร่แม่บาดนี้ กับหนึ่งมีสาหน่วยหนึ่งกว้างลอยโยดเงาลอยโยดเลิกอีกลอยโยดลอยปีพระอินทราปนเม็ดง่าลงมาในสาหน่วยนั่นเนี่ยมันเต็มนี่จะได้กับหนึ่งบาดนี้หกสิบกับพ่อแม่นหน่อยๆได้หมอยแค้นบาดนี้เพราะฉะนั้นแล้วเพิ่นว่าการท่านนี้อย่าสู้ไหมมือหน้ามือไม่พัดนับชีวิตของคนเฮาบ่เปลี่ยนแปลไขแก่หนอก็ได้ไปจะบ่ข้าวร่อยมีที่ดีเงินคันมีทางลานทางจะบ่หวงหาบัดเดลาเฮาตายโอ้นั้นเด้อเก่าปาซาได้กะตาหัวมีดปากคอดวงเดียวบานเทคงปีนควันเสียมเนียนโกกับมันสอดโอมเจ้า เอานักดนตรีกินเขาเราไป เอออิ่มบ่อิ่มกับบ่เป็นหยังดอก ประจำที่ มันดึกแล้วซะเด้อเดี๋ยวนี้
เอ้ยข้อยมาเหลือใจเย่ไก่ทว่า จับซื่อๆกับไข่แน่ลากพร้อมนั่นล่ะตีมองมันสูง เออจะเป็นครูใดเป็นครูไตละครูไตครูเทิงเบิ่งเอาอภินันท์หน่อยมื้อนี้
อันเล่าเฉียวกับยีล่ำแค้นเบิดขึ้นเลยละเมื่อเนี่ย เอาหันนี้หันท่านนี้ยาสวยเด้อเมียนมือหน้ามือไม่พัดดับชีวิตก็เด้อเมียนคนเฮาบ่เปลี่ยนเป็นละเด้อเมียนไข่แก่หน่อยละก็ได้ไปจะว่าข่าวดอยเมียเจดีเป็นเดิมเวลาคามีรังรันทางจะบ่หวังหาบัดเวลาเฮาตายเท่านั้นเด้อห้ามขอปาซาได้กะตาหวังหา โอ้ยกินข้าวอิ่มมันก็สิเอียออกนอกกันมาล่ำกะได เอาละนี่มีปากคอดวงโยบันที่คมปีนควันเสียมเมียนกูกับมันสอดโอ้นั้นเด้อสิมอไปจะบลาเข้าสู่ภูมิเดมือปิดเด้อละเป็นตาเจ้าบ่เห็นองเด้อละเป็นทางกะเงินบาทยาวใส่ประกับข้ามเอาไปจอยบ่ได้ยินเด้อละเป็นเจ้าจมบ่ได้ยินเจ้าเบาว่าคือให้คุณน้อยแท้สู่มูหามูหามูหาเอาที่สวนกุมมาเอาที่นากุมมาบ่อนเดิมแม่เมียผู้ปากก็ทางเจ้าบ่เดาเดียงเพราะนั้นเพียงไปอันสารบันบายสองโมงสามโมงโทสีหำเด้อละเมียนเจ้าลงแลไปเป่าจอย พอละไปถึงก็ละพรเลี้ยวโอ้ห้ามบอกก็ละพรสามรอบนี่นั่นนานั่นเด้อเต็มมองให้เจ้ากำบวงบวงเอวตามขึ้นก็ละเด้อแม่นพรแล้วจูจี้ไปตะพึดบาดเวลาเด้อละแม่นเขาจุดก็ละพรลุดหลอนบ่ได้ยินเจ้าจมบ่ได้ยินเจ้าเบามาวีเววันฮอนอย่าเผากูเอา มูหามูหาด้วยเรื่องนี้ก็อย่าหยาบอย่าพยายามปีเสยเสย หมอแค้นกับเป้าดีปันหมาเว้ย หมอลำกะลำดีปันหมาผู้เขียวกะเขียวดีปันเทวดาผุดดอกพ่อปันนั่งฟ้าเอาโลด เอาวันนี้เอาหันนี้สาก่อนเด้อลุงจงก่อนหลังละผู้ฟังมันยืนละสิเดินไปนาก่อนละมาต่อดึงไปนาก่อนละมาต่อเอาละน้อวันนี้ลุงไม่บ่ดึงทีหน้าร้อนแขนส่วนไว้ก่อน นั้น แล้ว พร้อมแล้วไปเนาะบาดเนี่ย พร้อมแล้วเด้เนาะ กันพร้อมแล้วนักดนตรีพร้อมไป กันพร้อมแล้วกะสีมาลืมบึมบั่มก็ใส่กันมึงดูมันสิเปลี่ยนจะได้ปะเนี่ย เอาถือว่าเป็นเสียงแรกแห่งหมานผู้ขาพี่นั่นหน่อยดาวเหนือ ได้เข้ามาซอยกันซอยงานพี่น้องทางบ้านโป่งเออตำบลบุงเลิศอำเภอเมยวดีจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อนี้เป็นจะได้ให้กะย่าเฝ้าตีดีกะย่าเฝ้าย่องนะพี่น้องเด้อ มาตะคนละหม่องละบอนหมอลำกะได เอาเด้อผู้นี้ลำพอเป็นจังสละคุณพอทัดท่ามันลั่นนั่นละเด้อเป็นเป็นก่อนแม่นเป็นก่อนที่เราถึงคำเรื่องเรื่องเป็นก่อนที่เราละฟังบ้านมนเด้อเป็นก่อนเราละฟังบ้านมนละไอ้สัตว์ไทยเด้อเป็นพี่น้องพี่น้องกับฟังให้วันดีมักจังสันละผู้นางผมสมเด้อแม่ละผู้ดีบอดีแม่นบอดีบ้านลำวันนี้ดีบอดีสัตว์ท่าฟังไว้ฟังไว้ฟังเอาเด้อละพอเอาละน้อละน้อแม่นหานี่อันนี้ผู้ดีแม่ทำได้ ยกที่แรกแหกที่มันคอยปิดคอยไปสักวันมาเนี่ย เออหมอลำมาได้ทิพย์ขึ้นมาก็เป็นยกสองของเก่าเนี่ยเนาะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ครับผมครับ แบบเพลงอย่างครับ เกี่ยวเข้าไฟนังครับได้อยู่ครับครับผม อันไหนกว่าครับ มันถอดออกว่าได้ดอกมันข้ามมือ ว่าเป็นเสี่ยวมาให้ว่าเมียมีแต่มาขอมา เอาเด้อวันนี้เราพอมันจังสั้นละผู้นั่งบ่มเด้อเมียละผู้ดีบ่ดีแม่นบ่ดีวันละวันนี้ดีบ่ดีสักตาฟังไว้ฟังไว้ฟังเอาเด้อละบ่เอาละน้อน้อแม่นมานี่อันนี้ผู้ดีแท้ซ้ำได้เอาพื้นใดแม่นละก็ได้แม่นกันนะผสมน้ำมาโนนึกนึกเด้อแม่ถึงนักถึงเขียนละถึงเขียนไล่เอวหุ่นฝ่าคนซื่อๆเด้อบ่ไว้หน้าแม่นไว้ตาผู้ใดมันต่ำต่างคนซื่อๆเด้อบ่แม่นเขียนเด้อบ่แม่นสั่งทั้งยันบ่มี นัดน้องมาพอ อายจะรอท่าอยู่สายฝน ผู้บ่าวคน จนว่าสาวหน้ามนใจดำ ว่าสิมา สัญญากับแก้มคำ สุดแสนละกำ คิดนำละน้องลาคำแพง ตาเวียนข้ามลงแปดโมงน้องสิมา บ่เห็นการนาเหนื่อยลาหัวใจอ่อนแอ ได้แต่เลี้ยว มองคอยจ้องท่าสาวแก้มแดงเป็นอย่างน้องจังมาแกล ให้อายคอยเกือคนเดียว มานั่งดื่มเบียร์ หัวใจอายเบียร์เดลา เมื่อไร น้องสิมา อายท่าอยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่ใส่ หลงลืมไหล ว่าคิดปราณี เห็นอายจนเกินคำบ่มีน้องจะหลีกหนีปล่อยอายปล่อยนาง สิ้นลิ้นลมป่า ลำบากก็มีความจริง หัวใจผู้หญิงหลอกลิงจึงเชื่องอำพราง ไปหาวงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าแล้ว เอวบาง ปล่อยอายนอนอ้างว่า มาคอยนางอยู่ที่สายฝน ขอเสียงเจ้าภาพหน่อย มานั่งอยู่ในเถอะเนาะเนี่ย มานั่งดื่มเบียร์หัวใจอายเพียเดลา เมื่อใด ได้น้องสิมา อายท่า อยู่เด้อคนดี เจ้าไปอยู่ใส่ ลงลืมไหล บ่คิดปราณี เห็นอายจนบ่มี น้องหลีกหนีไปหายไปนางครับ สิ้นลิ้นลมป่า ลำบากบ่มีความจริง หัวใจผู้เย หลอกเนื้อเสียงเชื่องอำพาง ไปหาวงใหญ่ กับแฟนใหม่เจ้าแล้วเอวบาง ปล่อยอายนอนอ้างว่า มาคอยนางอยู่ที่ สายฝน อายยาวไปเลย เอาเด้อผู้นี้ลำพอเด้อมาพอเด้อละเป็นปันนี้ฟังเสียงหยังฟังเสียงคืนคืนคืนงอคืนคืนงอเสียงสองอะไรแคนสูนเสด็จตีนจากผู้เล่นตานผู้คนเปิดมาละมาดูมาเบิ่งคนเปิดบ้านมาดูมาเบิ่งคนลำคนเสียมาลำเข้าใส่กันหมอแคนเอ้ยจันแล้วจันจันแล้วจันหมอแคนนำจับลำลำเด้อเมียเด้อเมว่าอุระน้องละผู้ใส่แคนตังจนลำเย็นจนซ้ำน้ำเลี้ยงตีเลี้ยงตีเลี้ยงตีเด้อโนนวลเอ้ย ลำนั้นเด้อว่าสีโยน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 บ่แคนจันใส่แคนสูนเสลียนเด้อแม่นไล่สภาพเป็นมาแต่ปูจักไปทำเด้อละแม่นแต่กี่แต่กี่บาเดิมเขาเรามาหากพี่ละมือเด้อแม่นได้บ่แม่นได้บ่เขาป่าไผ่หนาปีนั้นเด้อที่มานั่งหลัดนั่งหลัดป่าพุ่งลงอ้อยยังหน้าหน่อยจ้อยร้อยกลางรงหลับบ่หยุดอยู่ยังกะเศร้าหันบ่แคนแดงแดดดวนตะวันไว้ลงแรงไฟแคนหล่อเปิงมันกันท่านูกะท่าเด้อละแม่นทันจนแม่นตั้งจะไปกันเอาในป่าในป่าในป่าเด้อโนนวลเอ้ย เอาช่วงนี้หาบอลปุ่มมาลงจังหวะสลับสับเปลี่ยนกับหมอล ไปยิ่งสะกอนหมอลำไทยที่กองฟ้ามาบอกกับพี่กับน้องสะกอนใต้ตะเกียงตื้นเดียนหงายบ่เนี่ย สิบนิ้วผมขอกราบการสิบนิ้วผมขอกราบการเสียงจากอภินันท์รอเพลงส่งมากันลำจงได้เมตตากันลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาเจียผมนานๆเสียงหวานหวานหมอลำคนใหม่ท่านแม่นไผ่ซึมเศร้าสิเป็นเงาในใจก็สว่างเอาเสียงเพลงเสียงลำแกงห่วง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 ที่ส่วนเจ้าสีผ่อนคลายเสียงอย่างไม่อายจากใจวันรุ่งพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วยพี่ป้านาลุงช่วยเชียร์ผมด้วย แฟนลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วยแม้นผมจะมัวที่ผมไม่ลืม ให้คอยเชียร์เดินทางเนี่ยพี่นั้นที่บ่ลืมพวกท่านพี่นั้นเสียงดังคือกอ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 งให้เสียงหล่อต่อเพียงมาเสียงส่งมาจากแฟนทั่วลาทุกคนเมตตากับผมบ้างเป็นนักเมตตากับผมบ้างกับผมบ้าง แฟนลำจงได้เมตตาช่วยกรุณาผมไปได้สวย แฟนลำช่วยเชียร์ผมด้วยแม้นผมจำมวยผมไม่ลืมพระคุณให้คอยเชียร์เดินทางพี่นั้นที่บ่ลืมพวกท่านพี่นั้นเสียงดังคือกอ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 งให้เสียงหล่อต่อเพียงมาเสียงส่งมาจากแฟนทั่วลาทุกคนเมตตากับผมบ้างเป็นรักเมตตากับผมบ้างกระผมบ้าง ฝากไว้เป็นลูกในบ้านเป็นหลานในสวนเด้อครับแม่งคืมครับแบ่งให้เด้อผู้สาวเด้อ เอามาแล้วไปยิ่งแล้วไป เออไปเยี่ยวมาไป ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยอย่าสั่นแห้งไรสินกระได